สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Tissot Seastar พัน นะครับ ในรูปแบบที่ดำน้ำ สามร้อย เมตรนะ เราเป็นรูปแบบที่เพื่อนๆชอบมากๆนะครับ ก็ก่อนตัวหน้านี้นะครับ เราจะเห็นเนาะที่มันเป็นตัวเรือนสแตนเลสนะครับ พอมาในปีนี้นะครับ ทางแบรนด์ก็เอามาเอาใจแบบความหรูหรานิดหน่อยก็เป็นการปรับเปลี่ยนหน้าปัดให้เป็นหน้าปัดมุก แล้วก็เสริมความสวยงามให้มันวิบวับนิดนึงโดยการใส่เม็ดไปอีก แปด เม็ดนะครับมันเลยทำให้เรือนนี้ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูสวยสุดๆนะครับ มันเป็นนาฬิกาที่ผมรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่จับเหมือนเอามาแต่งตัวใหม่นะครับ จับให้มันดูหรูหรามากกว่าเดิมนะครับ ก็เรือนนี้นะครับที่เพื่อนๆเคยชมรีวิวไปนะครับ ผมว่ามันเป็นหนึ่งรุ่นนะที่ขายดี เขาก็เลยต่อยอดออกมาเป็นเรือนนี้นะครับ เรือนนี้จะมาในรูปแบบของสายยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปคตัวเครื่องตัวเรือนทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนในรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น case size ความหนาความบางตัวเครื่องนะครับตัวขอบต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวเรือนนี้ขอบจะไม่ใช่เซรามิกนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สงสัยเนาะ มันจะเป็นการเล่นความเงาของวัสดุแบบใหม่ของทางแบรนด์นะครับ ซึ่งวัสดุแบบนี้มันก็คล้ายๆมีกลิ่นอายเหมือนเซรามิกนะ มีความเงา มีความมัน แล้วก็มีความวิ้งวับนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เซรามิกนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยก็ยังดูเวลาได้เหมือนเดิมนะครับ ง่ายเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี การวางตำแหน่งในจุดที่มันเป็นเพชรเนี่ยมาอยู่แต่ตำแหน่ง แปด ตำแหน่งเนี่ย แต่มันก็ทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันก็ยังดูถึงความเป็นสปอร์ตของ Seastar พัน อยู่นะครับ ก็เรือนนี้ case size สามสิบหก เนาะ แล้วก็หน้าปัดทำมาเป็นรูปเพชรมุกแบบนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นของ lady ซะส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ ซึ่งในตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นสายสแตนเลสเนาะ เป็นยูนิเซ็กได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายแขนเล็กๆก็ยังสามารถใส่ได้ แต่พอมาเป็นเรือนนี้เนี่ยความหวานแหววหรือว่าความที่มันเป็นเดรสออกแบวหน้าปัดมุกแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับ สาวๆมากกว่านะครับ อาจจะเป็นแบบว่าคุณสุภาพสตรีแบบอยากได้นาฬิกาแบบลุคสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับว่าต้องเอาลงน้ำดำน้ำตามสเปค สามร้อย เมตรนะ แต่ผมว่าพอเวลามันอยู่บนข้อมือแบบเนี้ย ก็อันนี้ผมเอาข้อมือของภรรยาผมมาลองให้ดูนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าชอบแบบ ให้แฟนใส่นาฬิกาแบบสายยาง หรือว่าเล่นลวดลายสวยๆหน่อย แล้วก็เป็นแบรนด์สวิสเนี่ยผมว่าเรือนนี้เริ่มต้นได้ดีนะเพราะราคาป้ายเรือนนี้มาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับ จัดว่าดี ส่วนตัวเครื่องก็จะเป็น อี ที เอ เอฟ ศูนย์ห้าสี่หนึ่งสอง นะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็คือแบรนด์สวิสหมดนะครับ ฝาหลังแบบเกลียวนะครับ ไม่โชว์กลไกนะครับ แล้วก็เป็นแบบฝาหลังแบบค่อนข้างที่จะตูดไม่ยื่นนะครับ เม็ดก็จะเป็นเม็ดเกลียวนะครับ เวลาตั้งเวลาทุกครั้งเนี่ยเพื่อนๆต้องคลายเม็ดออกก่อนด้วยนะครับ นะครับ เวลาเราดึงหนึ่งล็อกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการตั้งวันที่นะครับ อยู่ในตำแหน่ง หกนาฬิกาเนาะ เนาะพอเราตั้งที่เสร็จเนี่ยเราจะไปปรับตั้งเข็มสมมุตินะครับมันก็ตั้งง่ายนะครับพอตั้งเสร็จนะครับเราก็กดเม็ดเข้าไปนะครับ ตัวเข็มนาทีก็จะเดินตามปกตินะครับแล้วก็ กดเม็ดเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนเม็ดไปข้างหน้านะครับเพื่อการเข้าเกลียว นะครับเป็นนาฬิการะบบฐานเม็ดเกลียวที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบการรีวิวแบบรวดรัดแบบสั้นๆนะใครที่รู้สึกว่าอยาก ให้แฟนใส่นาฬิกาแบบ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยแล้วก็ดูมีกิมมิคความสวยงามได้หน้าปัดวิบวับหน่อยหนึ่งเนี่ยหรือคนที่ชอบส่วนตัวจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นสุภาพบุรุษเนาะที่ชอบหน้าปัดมุกหน้าเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเรือนนี้ก็สามารถใส่ได้แหละนะครับเพราะมัน case size สามสิบหกนะครับส่วนคุณสุภาพสตรีถ้าใส่ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับก็มันก็จะอาจดูแบบเต็มแขนนิดนึงนะครับเป็นนาฬิกาสปอร์ตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่รู้สึกว่าตัวรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยที่สายสเตนเลสที่บานพับมันยื่นๆเนี่ยมันใส่แล้วแบบรู้สึกว่ามันติดขัดมันยื่นออกมาหรือว่ามันไปเกี่ยวกับเสื้อเราอย่างเงี้ยนะครับสายยางเส้นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ การทำตัวหนังสือติดตัวสายแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวห่วง buckle เนี่ยก็จะเป็นห่วงสแตนเลสที่เน้นความด้านๆหน่อยหนึ่งนะ เหมือนกันนะครับฝั่งข้างหลังนะครับก็จะเป็นแบบมีรอยแบบเป็นตราแบรนด์นะครับ เป็นตัว T เยอะๆเลยนะครับก็ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นแบบ Quick Release นะครับซึ่งก็สามารถกดออกเพื่อเปลี่ยนสายได้เลยนะครับอย่างที่เราดูในสเปคเนาะสเปคสายอยู่ที่สิบแปดถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสายเส้นนี้นะครับซึ่งถ้าผม ถามจากใจนะผมรู้สึกว่าสายเส้นเนี้ยมันเข้ากับตัวหน้าปัดกับอะไรแบบนี้ที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอามาเปลี่ยนเป็นสายหนังก็ทำได้นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับเหมือนเส้นนี้นะ หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นสายเลสผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยเข้ากับเส้นนี้แหละนะครับเส้นนี้ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเดียวนะที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆกับกับตัวหน้าปัดแบบนี้นะครับ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ใครต้องการหน้าเพชรเนี่ยผมว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับในบรรดาแบรนด์สวิสทั้งหลายนะ ผมคิดว่าเรือนนี้น่าจะแรงเหมือนกันนะครับใครที่สนใจเรือนนี้ลองสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมฝากไว้สั้นๆนะครับประมาณนี้ละกันนะครับก็วันนี้ฝากไว้ก่อนเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ